สวัสดีครับ ผมตรงๆนะครับ วันนี้ผมจะมากินมาม่าเผ็ดมาเลเซียนะครับ ที่เขาว่าเผ็ดที่สุดในโลกนะครับ ผมจะมากินเลยนะครับ กินนี่ก็เผ็ดแล้ว <coughs> อืม อืม ก็เผ็ดอยู่นะครับ คำแรกไม่เท่าไหร่ ไว้ลองคำถัดไป เออ ก็ไม่เท่าไหร่ก็ยังได้ ไหวอยู่ครับ อร่อยครับ ก็ได้อยู่นะครับ ไปเรื่อยๆฮะ ยาวๆ ดูซิว่าจะได้กี่คำ เออ ร้อนและเผ็ด แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ อร่อยมาก เผ็ดมาก